แต่ว่ามีเธอต้องมีฉันโลกสร้างเรามาคู่กัน ให้เดินสวนกันวนเวียนมาเพื่อพบเธอดึงดูดกันเสมอ เป็นคู่ที่ไม่เหมือนใครๆ
สวัสดีครับอาแปะ
เฮ้ย พี่จะไปไหนอะ
อาแปะดิอาแปะไปไหนอะหรือว่าอาแปะตัวเล็กลง
บ้าบอไม่มีก็คือไม่มี
อาแปะไม่อยู่วันนี้ ไม่เป็นไรอาแปะไม่อยู่เราก็ดำเนินรายการเองได้
งั้นสวัสดีอาแปะ
สวัสดีครับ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 
จอ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการโต๊ะจีน สำหรับโต๊ะจีน EP นี้นะฮะเป็น EP 8 แล้ว
8แล้ว
EP สุดท้ายแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร EP นี้ครับเราจะพูดถึง street food
หรือว่าสตูดฟีด
แฮ่
ขอบคุณที่รับครับทุกคนครับครับผมขอบคุณมากเชื่อว่าทุกคนคงรู้จักแล้วก็มีสถานที่ที่ไปกินประจำ
สนิทกัน street food
พูดถึง street food ใช่ไหมมีหลายที่ที่ทุกคนแบบชื่นชอบอยู่แล้วใช่ไหมเอาแนะนำเลยแต่ละที่
ของผมอ่ะจะเป็นที่แถวตลาดนัดรถไฟรัชดาครับของกินเยอะมากแล้วก็แบบสาวเยอะ
เฮ้ย
เราเล่นหมายถึงแถวนั้นมันก็จะมีแบบเด็กมสวไปเดินกัน
ก็นั่นแหละคือจุดประสงค์นะ
ผมก็เด็กมสว แล้วไปแล้วไป
เดี๋ยวก่อนครับทุกคนครับแล้ววันนี้นะครับพวกเราได้เตรียมโชว์สุดพิเศษมาให้ผู้ชมดูถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูกันเลยกับช่วง ออเดอร์ไปดูกันเลย
ตัวฉันนั้นต้องปวดร้าวเวลาที่เห็นคนเดินกุมมือ แล้วฉันต้องเศร้าขอเธอช่วยบินกลับมา ไม่รู้เธอมองเห็นฉันบ้างไหมฉันกินให้หน้าฉันใหญ่กว่าใครรอให้เต้าเข้ามาหยิกแก้มนี้ แต่เธอไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ฉันจะเก็บแก้มที่ป่องป่องเอาไว้รอให้เต้าเข้ามาหยิกผู้เดียว
ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดมากฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดพลามฉันได้แต่มองเธอในรูปภาพฉันเองที่ทำให้มันยุ่งยากฉันเลยคิดถึงเธอจนแทบคลั่งฉันเลยเอาหัวโขกฝาห้องบ้างทำเป็นเล่นตัวโฉยหน้างังสุดท้ายไม่มีเธอที่อยู่ข้างข้าง
โอ้โห เหนื่อย มากๆเหนื่อยมากๆ
เป็นยังไงเป็นยังไง ซ้อมมา2 ปีกว่า
2 ปีกว่าได้แค่นี้
ได้แค่นี้
คนเต้นผิดอยู่เยอะเหมือนกันนะ
เต้นผิดเยอะนะ
2 ปีกว่าเมื่อ2 ปีแล้วลืมเอง
อ๋อ เพลงที่เราเต้นเมื่อกี้คือเพลงไวรัสไอต้า พี่บอลชอนเนาะ
เป็นเพลงที่ฮิตมากยอดวิวสูงมากก็ฝากรับฟังด้วยนะครับผมสามารถเอาไปเต้นได้ใช่ครับผม
แต่ตอนนี้หิวจังเลย
อยากกินแล้วกินได้ยังกินได้ยัง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินดิต้องเข้าช่วงต่อไปกันก่อนช่วงต่อไปอาหารจานหลักครับ
เฮ้ยแต่วันเนี้ย EP สุดท้ายใช่ไหม EP ที่แล้วมีแค่กะเพรา
เอามาลงมือนี้เอามาลงมือนี้เอามาลงมือนี้
เป็น last EP ของเรามือที่แล้วนี่พี่สไปซ์มีอะไรนะกะเพรามาแค่จานเดียว last EP คือจัดเต็ม
มือนี้พี่สไปซ์อดกิน
อดกินนี่ของโปรดพี่สไปซ์เนี่ย
โอ้โห
นี่ส้มตำส้มตำ
อ่ะทุกคนไหนๆเราก็มาช่วงอาหารจานหลักกันแล้วเพราะเราอยู่ในธีมของ street food ผมก็อยากจะรู้ว่า street food ของทุกคนเนี่ยไปตั้งกันอยู่ที่ไหนชอบไปกินที่ไหนกัน
ชอบไปที่ไหนบ่อยที่สุดเราชอบกินอะไรชอบซื้ออะไรมากิน
เอาเสือก่อนเลยเสือก่อนเลย
ผมก็คือตลาดนัดรถไฟรัชดาครับผมอาหารโปรดก็คือไก่ทอดเกาหลี
ไก่ทอดเกาหลีเหรอ
ใช่ครับผม
คือไปทุกครั้งกินทุกครั้ง
ไปทุกครั้งกินทุกครั้ง5 ไม้คนเดียวอ่ะ
แล้วไปกับใครไปกับใคร
จี้อย่างเดียวจี้อย่างเดียว
ถ้าเป็นของผมเนี่ยผมชอบตลาดองค์พระปฐมเจดีย์ที่นครปฐมคือผมเป็นคนนครปฐมไงจริงๆแล้วอ่ะ
ผมเคยไปมันจะมีมะม่วงปะ
ใช่มันเด็ดมากมันมีหลายร้านที่เด็ดแบบดังมากชอบที่สุดจริงๆก็ที่เสือบอกมะม่วงน้ำปลาหวานคนต่อคิวคือคุณต้องรอประมาณแบบ2 ชั่วโมงอ่ะ
โอ้วันนั้นผมไปต่อคิวนะโอ้4 ชั่วโมงอ่ะ
เฮ้ยมะม่วงน้ำปลาหวานเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ของผมก็น่าจะเป็นไนท์บาซ่าเชียงรายครับผมเป็นที่แบบบ้านเกิดของเราเองแล้วเรารู้สึกว่าบัวลอยที่อยู่หน้าปากซอยทางเข้าโคตรอร่อย
บัวลอยเจ๊ติ๋มนะ
เจ๊ติ๋มเชียงใหม่
อันนี้คือที่เชียงใหม่ใช่ไหม
อยู่ พระปฐมเจดีย์
ของผมนะฮะ street food แถบตลาดน้อยเจริญกรุง
ไปกับใครไปกับใคร
ไปกับเพื่อนเพื่อน
เพื่อนใครเพื่อนใคร
เพื่อนเพื่อน
ไอจีอะไรไอจีอ่ะ
ไอจีเหรอ
เบอร์
เดี๋ยวไว้นอกรอบแล้วกัน
โอเค
โอเคจี้อย่างเดียวจี้อย่างเดียวเฮ้ยเอาจริงเราชอบหลายอย่างมากเลยอ่ะก๋วยจั๊บผัดไทยมีเยอะมากครับผมเลโอเลย
ตลาดห้วยขวางครับเปิดดึกมากคือแบบบางทีประมาณตี 2แล้วอะขับผ่าน
ใช่มันเปิดอยู่
ตี 2ยังเปิดอยู่
คนยังเหมือน2 ทุ่มอะคือคนเดินเยอะตลอด
แต่จริงแลนด์มาร์คห้วยขวางเป็นพระพิฆเนศไงเขาชอบไปไหว้สัก
เฮ้ยเราเซียนเหมือนกันนี่
ไม่ก็
ไม่คุณไปทำอะไรแถวนั้นรัชดาอะไรอย่างเงี้ยคุณไปทำอะไร
ผมก็ไปไหว้พระพิฆเนศไง
อ๋อ
เพราะมันแลนด์มาร์คมันอยู่ที่ห้วยขวางครับ
แต่คุณไปบ่อยคุณไปบ่อยแต่คุณไปไหว้พระพิฆเนศอย่างเดียวเลยครับ
คุณต้องการอะไรจากผม
จี้อย่างเดียวจี้อย่างเดียว
เมนูโปรดอะครับรถด่วน
รถด่วน
แต่ทำไม EP นั้นคุณไม่กินอ่ะแป๊บนึงนะ ขออีกรอบอะไร
ไม่เล่นแล้ว
แต่ทำไม EP นั้นคุณไม่กินอ่ะ
มีร้านประจำไหมมีร้านประจำไหม
เป็นร้านข้างทางไงเป็น street food
มันไม่มีชื่อร้าน
ก็คือรถด่วนนั่นเองเมนูโปรดของลีโอ
ร้องว่าไงนะร้องว่าไงนะ
แต่ทำไม EP นั้นคุณไม่กินอ่ะ
ตรงไหนจะเป็นตลาดพลูฮะ
ที่มันมีโต๊ะสนุกแล้วก็แบบอย่างเงี้ย
ไม่นั่นแทงพู
ที่เขาเป็นนักร้องปะ
นั่นน้อยวงภู
เฮ้ยที่มันมีสนามฟุตบอลที่มีนักเตะแบบ
นั่นลิเวอร์พูล
เฮ้ยอะไรที่มันเป็นประกายที่มันแตกบนฟ้า
นั่นพลุ
ไม่ได้เวนี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ไม่ได้
ครับผมไอติมไข่แข็ง
ไอติมไข่แข็งเป็นยังไงเราไม่รู้จัก
ใช่คือไม่เคยกินเหมือนกัน
อ้าวแล้วเฮ้ยไม่เคยกินแล้วไม่
เคยกินมาก่อนไม่เคยกินมาก่อนแล้วเพิ่งเคยกินเร็วๆนี้ใช่
คุณใจเย็นฟังน้องก่อน
อ่ะไหนๆเราก็รู้ที่กิน street food ของทุกๆคนละ ผมอ่ะอยากรู้ว่าประสบการณ์พิเศษที่ทุกคนได้จากการกิน street food อ่ะมีอะไรบ้าง
ไม่เอาการกินได้ไหมแบบว่าไปแล้วเรานึกถึงแบบประสบการณ์อะไรที่มัน ขอก่อนแล้วกันเราเคยอยู่คอนโดแถวแบบเลียบทางด่วนไปบ่อยมากไปบ่อยจนเกิดความคิดที่ว่าคนแบบขยันน่ะคือเขามาขายของทุกวันน่ะนึกออกปะใช่เราเคยคิดอยากจะไปขาย
ทำเลดีทำเลดี
อยากไปขายด้วยเหรอ
เฮ้ยเคยอยากไปขาย
ประทับใจ
ประทับใจแบบคนเขาขยันแล้วมาทุกวันแล้วเป็นแบบคนเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยก็ดูขยันกัน
นี่ดูของคุณมาร์คภูมิ
อันนี้ของดีเก็บไว้ก่อนเอาคนอื่น
เอาเหอะเพราะคนอื่นคิดไม่ออก
อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
คือผมจะเล่าให้ฟังผมก็นครปฐมเนี่ยผมอยู่ตั้งแต่สมัยเด็กๆใช่ไหมคือมันไม่ได้เกี่ยวกับอาหารหรอกเป็นประสบการณ์ที่อยู่ในองค์พระปฐมเจดีย์
งั้นไม่ฟัง
มันเป็นเรื่องที่ว่าตอนเด็กเนี่ยผมเป็นเด็กซนนะเนาะตามที่แบบว่าที่องค์พระเนี่ยมันก็จะมีร้านขายของเล่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งด้วยความที่เป็นเด็กซนก็ชอบเข้าไปดูแบบเดินอยู่กับแม่เดินอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็แยกไปเห็นร้านของเล่นสักพักหลงอันนี้คือจำได้เลยหลงปุ๊บแล้วคือเราเป็นคนที่หลงบ่อยมาก
ชอบหลงเหรอ
ชอบ เราก็จะรู้จุดที่เขาชอบแบบประกาศแบบประชาสัมพันธ์เราก็จะเดินไปหาเขาแล้วลุงครับผมหลงครับประกาศชื่อให้ผมหน่อย
เขาหลงจนรู้วิธีหลงอะ
ใช่หลงจนรู้วิธีเอาตัวรอด
ไม่ใช่รู้วิธีหลง
มองย้อนไปเราเฮ้ยเราเป็นเด็กแต่เราแบบเราหลงเราก็รู้วิธีเอาตัวรอดนะ
จริงถ้าเป็นคนอื่นนะผมร้องไห้ไปแล้ว
ของผมจะเป็นแบบ street food แบบเด็กๆเลยพวกคุณเคยกินสายไหมที่เขาขับมอไซค์กันมาปะคนขายสายไหมอ่ะเขาจะขับมอไซค์มาแล้วข้างหลังก็จะมีตู้สายไหมผมมีเงินแค่1 บาทแล้วผมอยากกินมันเป็นแบบ moment สุดพิเศษของผมเลยคือผมหยอด1 บาทปุ๊บแล้วมันหมุนไปโดนรูปดาว รูปดาวคือแจ็คพอตเลยได้ถุงใหญ่แต่จัง1 บาทไงนั่นแหละมันเป็นแบบประสบการณ์ประทับใจของตอนเด็กๆ
อ้าวคนถัดไป
ลองไปเดินคนเดียวอยากได้ feel แบบว่าคนเดียวชิลๆเดิน
คนเดียวก็ได้
คนเดียวไม่ได้
คนเดียวไม่ได้อยากให้เพื่อนแก้
ไม่เอาครับไม่ใช้เอาใหม่3 4 5
มันก็แปลกดีนะเวลาไปคนเดียวเงี้ยเพราะปกติไปกับเพื่อนกันใช่ไหม
เฮ้ยแต่เราไม่เคยไปคนเดียวเลยเคยไปคนเดียววะ
ตอนนั้นไม่กล้าถ้าอยู่คนเดียวไม่กล้า
ทำไมเขาเคยกันหมดเลยวะไม่เคยชัวร์
เฮ้ย
ของไตคือของไต
เป็น street food ตลาดพลูที่เดิมมันจะมีเจ้าดังก็คือกุ้ยช่ายตลาดพลูคิวจะแน่นมากถ้าเรามาไม่ทันตอนเช้าคือเราต้องรอแบบนานมาก แล้ววันนั้นน่ะแม่อยากกินไปสายไงตัวเองก็ไปนั่งรอ 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงกว่าจะได้กิน
ต่อผิดแถวหรือเปล่า
ก็ว่าทำไมแถวไม่ขยับเลยนะ
ทำพาสปอร์ตปะเนี่ย
แล้วมันประทับใจยังไงมันประทับใจ
ก็คือเราได้รอทำอะไร
ได้รอ
ใช่ได้
อุ้ยประทับใจตรงไหนวะเนี่ย
เฮ้ยไม่มันถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรก
แม่กินไง
ขอโทษขอโทษขอโทษเฮ้ยผิดไปแล้วผิดไปแล้วขอโทษครับผมของผมคนสุดท้ายฮะเหตุการณ์ที่ประทับใจแล้วกัน ไม่รู้รู้จักหรือเปล่าชื่อว่าคลองโอ่งอ่างหรืออะไรสักอย่างที่เขาเพิ่งทำใหม่เออใช่ตรงสะพานเหล็กอ่ะซึ่งเราไปกับเพื่อนเนี่ยแหละเพื่อนอ่ะพาเราไปกินอาหารอินเดียเออซึ่งเป็นแบบครั้งแรกที่เราได้กิน มันเป็นการที่เราก้าวข้ามออกจาก safe zone ของเราอ่ะแล้วไปลองกินแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อย ที่จริงถ้าเราลองแบบออกจาก safe zone ตัวเองไปแล้วลองไปกินอย่างอื่นบ้างกินอะไรบ้างเนี้ยเอออาจจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆออกมาอะไร
แต่ EP ของแปดนะคุณก็ไม่ออกนะ
โอ้ย
อ่ะโอเค 3 2 1 กิน
ออกจาก safe zone ตัวเองไปแล้วลองไปกินอย่างอื่นบ้างกินอะไรบ้างเนี้ยเอออาจจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆออกมาอะไรเงี้ย
อ่ะไหนๆเราก็ฟังประสบการณ์ของทุกคนครบแล้ว แล้วเรากินของคาวเสร็จแล้ว เราต้องไปต่อกันในช่วงของหวาน
ช่วงของหวานเนี่ยพิเศษนิดนึง
ยังไงครับ
ไม่มีทำโทษ แต่จริงๆที่พิเศษที่สุดเลยนะ คือทีมงานเนี่ยได้รวบรวมนะ ภาพความประทับใจที่ผ่านมาทั้งหมด 7 EP ของพวกเรา
เฮ้ยจริงดิ
คือไอ้คลิปนี้เหรอ
ใช่คืออันนี้เลย
เราเปิดดูเลยนะ
อ่ะเปิดเลย
เฮ้ยจิ้นว่ะจิ้น
ซองแดงซองแดงซองแดง
ซองแดง
โอ้พี่จะไปวันนี้ไม่อยู่จะได้
เฮ้ย
อะไรอะไร
อันนี้
ใบเลขไงใบเลขไงคือตอนแรกมันคือเลข4น่ะ
แหมกี่เขา
น่ารัก
แต่งเป็นอะไรนะแต่งเป็นอะไรกี่เผากี่เผา
กี่เผา
กี่เผาชาย
EP แรกนี่ EP แรก
โอ้ยแต่ยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
อันนี้อะไรนะอันนี้หนออันนี้หนอ
รถด่วนรถด่วน
นี่ตอบอะไรของดำ
อะไรอ่ะ
นี่เฉาก๊วยไว้เฉาก๊วย
อร่อยแหละอันเนี้ย
อันนี้อะไรวะ
ไม่รู้ว่ามาละมาละมาละ
โอ้โหว่าอันนี้ที่จริงอ่ะพี่ไม่ได้กินด้วย
เอ้าเอ้า
เอ้า
กินกันทุกคน
ไอ้ขี้โกง
เหลี่ยมอีกแล้ว
เหลี่ยม
นี่
อันนี้อาหารเช้าอาหารเช้า
อาหารเช้า
อร่อย
รออร่อย
ก็คืออิ่มไปนานเลยนะทั้งวัน
อิ่มทั้งวันในวันนั้นน่ะ
แม่
คุณแม่ใช่ไหม
แม่คุณแม่
ทำให้แบบคิดถึงแม่เลยเนาะ
เฮ้ยแต่ผมเดาของพี่ถูกนะ
ผมเดาไม่ถูก
จำได้ว่าทำไม่ถูก
เฮ้ยอันนี้กิจกรรมแตงโม
อันนี้มันคือแตงโม
อันนี้รู้สึก
ท่าไหนนะเสือท่าไหนนะ
แตงโมเป็นไงที่ทรมาน
รักใช่ไหม
ทะลุออกมาจากจมูก
นี่ moment เนี่ย moment moment เฮ้ย
ดูหน้าดูหน้าดูหน้าพี่ด้วยดูหน้าพี่สไป
เฮ้ยมันโดนนะเมื่อกี้มันโดนนะ
มันโดนนะ
โดนนะมันโดน
เฮ้ยชอบอันนี้ชอบอันนี้ชอบเล่นนี้ไอ้ที่มันอะไรตีค้อนใช่ไหม
ผมไม่ชอบเลยผมแพ้
ก็คือพี่สไปนี่คือแต่งตัวเต็มทุก EP จริงๆนะอันนี้ตอนที่กระมังปิว
กระมังปิว
อันนี้อะไร
กินอะไรเข้าไปเนี่ยไม่น่าเป็นไง
อ๋อมาม่าเผ็ด
อ๋อ
คิวๆน่ารัก
สามเกี๊ยว
สามเกี๊ยวก็เฟี้ยวได้
ชงชา
อันนี้คืออยากให้ทุกคนกินมาก
ชงชา
เย้ เฮ้ย
มันรู้สึกเหมือนผ่านมาแป๊บเดียว
จริง
สนุกมากอ่ะ
จริงๆมันเกือบ2 เดือนนะ
มันทำให้แบบคิดถึงแบบวันเก่าๆมันได้อะไรเยอะนะจริงๆแค่แบบเราทำรายการพวกเนี้ย
จริงๆนี่ก็คือเป็นแบบรวบรวมความประทับใจมาเป็น moment มาสำหรับอย่างสำหรับผมเนี่ยก็คือผมประทับใจหลายๆอย่างมากในรายการนี้คือมันทั้งสนุกให้เราแบบได้รู้อะไรมากขึ้นแบบว่าอาหารโปรดของเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยที่เราทำกันอาหารแบบของคุณแม่ที่คุณแม่ชอบทำอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้ขึ้นเยอะมากของคุณเป็นไง
อาหารอร่อยแล้วเราได้กินอาหารทุกเทปแล้วก็สนุกจริงๆสนุกมาก
กับเพื่อนๆหน่อยกับเพื่อน
กับเพื่อนๆเหรอ
รักอยู่แล้ว
อิ่มเหมือนกันคนอิ่มด้วยกันหมด
ขอบคุณมาก
ใช่อิ่มเอมในมิตรภาพ
ถ้าไม่มีพี่สไปนะตั้งแต่แบบ EP 1 ถึง EP 7อ่ะช่วย entertain เราแบบให้สนุกขนาดนี้ตอนนี้ EP 8 คิดถึงพี่สไปมากๆแล้วตอนนี้เราต้องแบบมาเป็น MC ด้วยเล่นกันด้วยก็ได้ฝึกอะไรเยอะแยะแล้วก็ความคิดถึงอ่ะเราเล่นซีรีส์มาด้วยกันแล้วก็มาทำรายการด้วยกันอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยโต๊ะจีนที่เป็นคอนเทนต์ที่มากินอาหารกันทุก week อ่ะแล้วมันทำให้เพิ่มความสัมพันธ์เพราะว่าการกินข้าวด้วยกันมันเป็นการมันจำเป็นต้องสนทนากันนะนึกออกไหมไม่ว่าไม่รู้ดิเรามองเป็นความละเอียดละอ่อนในการแบบมันเป็นจุดเริ่มต้นอะไรหลายๆอย่างที่ดีๆหรือไม่ดีก็แล้วแต่คน
ของพี่ก็อาจจะคล้ายๆพี่ซีครับผมซีรีส์เราถ่ายจบมานานแล้วเนาะแล้วก็ถ่ายจบไปแล้วด้วยเราก็แอบคิดถึงเพื่อนๆคิดถึงทีมงานเหมือนกันรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างแรกที่เราได้คือความสนุกความบันเทิงเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมาเล่นมุกกับเพื่อนมันมากินข้าวกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะมาในทุกๆเทปทุกๆอาทิตย์อะไรเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่าอาหารเนี่ยมันเป็นตัวกลางอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เราได้รู้จักคนคนหนึ่งมากขึ้น ได้รู้จักเพื่อนเรามากขึ้นหรือเราจะรู้จักกันมากขึ้นผ่านอาหาร
เหมือนพี่เสือบอกเลยว่าเราอิ่มทั้งกายทั้งใจเนาะรู้สึกดีอ่ะรู้สึกสนุกที่ได้กลับมาทำงานกับพี่ๆอีกครั้งหนึ่งมันไม่เหมือนการทำงานอ่ะมันเหมือนเรามาเล่นเรามาสนุกได้อะไรที่มันพิเศษพิเศษออกมาตลอดเวลา
ตั้งแต่คนสุดท้าย
รู้สึกว่ามันเป็นการเหมือนเรา reunion ห่างหายกันเนาะแล้วเราได้กลับมาเจอกันรู้สึกว่าเราเริ่มสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกลายเป็นเหมือนแบบเหมือนครอบครัวเดียวกันเพราะเราได้กินข้าวโต๊ะเดียวกัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทีมงานน้ำตาไหลแล้วหนึ่ง
เราเป็นครอบครัวเดียวกัน
ไอ้เหี้ยใหญ่
ไปไม่ถูกเลย
คือเหมือนแบบรายการนี้ทำให้เราได้มาสร้างความทรงจำกันมากขึ้นด้วยเพราะในอนาคตเรากลับมาพูดถึงเรื่องนี้มันก็ยังตลกอีก
อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยมีอีกหนึ่งอย่างยังไม่จบแค่นี้ ทีมงานได้รวบรวมเนี่ยผู้ชนะที่ชนะแต่ละวิกเยอะที่สุด หนึ่งคนเท่านั้น มีรางวัลเป็นรางวัลของคนที่ชนะเยอะที่สุด
ไม่ของพี่อ่ะไม่น่าได้ชนะอยู่แล้ว
รู้ไม่ต้องพูด
ใช่ไหมครับ
ใครครับใครเป็นผู้ชนะที่เยอะที่สุดครับ
ผู้ที่ชนะ ในรายการโต๊ะจีนซีซั่นนี้ ได้แก่
เฮ้ยพอแล้ว
ทีมงานครับสักทีนะครับทีมงาน
ขอดูโพยก่อน
ทีมงานขอของรางวัลหน่อยครับ ไม่ใช่ขอรางวัลหน่อยครับขอรางวัลหน่อยครับ
ในฐานะที่ผมเป็นผู้ชนะกับเลโอฮะพวกผมจะแบ่งทุกคนครับผมกินด้วยกันได้เลย
อร่อยนะ
อร่อย
อร่อยมาก ชอบ
โอ้ยครับทุกคนครับตอนนี้ก็มาอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วเนาะ ผมก็ขอเป็นตัวแทนพูดอะไรเล็กน้อยๆแล้วกันเราได้อะไรหลายอย่างอย่างที่พูดไปแล้วแหละ <coughs> ทั้งความบันเทิงความรู้แถมยังได้รู้จักเพื่อนมากขึ้นด้วยถูกไหมคือมันเป็นอาหารหลายรูปแบบมากๆเลยที่จริงเราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเบสิกถ้าเรามองลึกๆอ่ะอาหารมันเป็นอีกตัวกลางตัวหนึ่งที่ทำให้เราได้มาใช้เวลาร่วมกันได้มาอยู่ร่วมกันก็ซาบซึ้งมากๆขอบคุณทุกคนมาก
ขอบคุณเหมือนกันครับ นอกจากจะขอบคุณทุกคนตรงนี้แล้วนะครับเราก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
โอ้โห ขอบคุณครับ
และที่ขาดไม่ได้ผู้ชมทุกคนครับ
แล้วก็ขอบคุณ MC ของเราพี่สไปค์ครับ ใช่ครับผมแล้วก็ฝากรายการโต๊ะจีนของพวกเราด้วยนะครับผมวันพฤหัส2 ทุ่มตรงที่ AIS Play แล้วก็ YouTube Copy A Bangkok
ไว้เจอกันใหม่ครับผมกับรายการ
โต๊ะจีน